ไปครับทุกคนครับวันนี้ผมจะปามากินก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวอันนี้ก็ก๋วยเตี๋ยวถ้วยใหญ่แต่ผมไม่ได้บ่กินถ้วยใหญ่นะครับผม <laughs> กินถ้วยน้อยนะในร้านจะเป็นบรรยากาศจะได้ไปเดี๋ยวเราเข้าไปผ่อนครับไปไปเลยชั่ว
เนี่ยครับ ร้านเปิ้นก็จะแต่ง อ่า สไตล์แบบเก่าเก่าหน่อยนะครับผม นี่ อันนี้ก็เป็นขันโตกเนาะครับเนาะ เปิ้นเอามาประดิษฐ์เป็นอันนี้ก็เมนูอาหารเนาะ <laughs> เนี่ยครับ ก็มีของเล่นรึเล่นด้วยนะครับ รึละอ่อนเล่นตัว หั้นก็ครับ พอลูกผมนี่ เอ่อ มีความสุขขนาดน่ะ พอเหรอ <laughs> เนี่ยครับ ก็เป็นจุดเช็คอินนะครับ นี่เส้นใหญ่นะครับเนาะ นี่ชามก๋วยเตี๋ยวแบบ
แต่นั่นนี่ถ้วย
โคตรใหญ่เลยนะครับ ผมนี่
นั่นถ้วยจัมโบ้
บ่กล้ากินเลยจี้นะ
เนี่ยฮะ อันไหนเอาใส่ไฟให้นั่น
อ่านั่นตีใส่ไฟนั่นจะเป็นถ้วยจัมโบ้
นี่เจ้าของร้านเปิ้นก็ นั่นเนี่ยแนะนำเนาะครับเนาะ
แต่นั่นก็ใจอยู่อันนั้นไว้โชว์
อืม
ถ้วยโคตรใหญ่เลยนะครับพอแล้วครับ
แต่ก่อนนี่ก่อนเนี่ยใหม่ๆมันจะเป็นน้ำเดียวไอ้อะ
ปะโถ ผมนี่ตึงบ่กล้าสั่ง
นี่นะ
เออน้ำเดียวนี่ก็มีหลายอยู่เพราะว่าประเดี๋ยวนี้เขามากินน้ำเดียวกัน
กินนะครับจี้นะ ต้องแบบ อันนี้ก็เปื้อนป๊าเปื้อนไปหนักๆก่อนนะครับถึงจะกล้ากินแบบนี้นะครับเนาะ
เขาก็ทำถ้วยแบ่งกึ่ง
อันนี้ก็หอเก่านะครับหอเก่าตีเกยอยู่นะครับเนาะแต่เหมือนนะแต่เหมือนนี่มันเป็นอูนะครับ อูช่างเหมือนนะครับเยอะท่านนะฮะ แล้วก็ตรงนี้นี่ก็จะเป็นอันนี้ก็ เป็นหอพักของผมนะครับ เป็นหอพักที่ผมเจ้าอยู่อีเตะบ่ใช่ว่าหอพักอันนี้นะ บ่ใช่ว่าของผมอีเตะ <laughs> เนี่ยแต่เหมือนนี่มันเป็นหอพักนะครับเนี่ยนะ บัดเดี๋ยวนี้กลายเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วครับ
ไป เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปพอตังบนนะครับผม นี่เปิ้นก็ตกแต่งด้วยอันเนี้ยต้นไม้ แล้วก็ของเก่าๆนะครับ เป็นแนววินเทจเนาะครับเนาะนี่นะ ประมาณนี้นะครับ ไป เดี๋ยวเราขึ้นไปพอนะครับ
อืม ของเก่าเต็มแพทนะครับเนาะ
ไปครับ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปตีโซนตังบนนี่นะครับผม ก็จะเป็น อ่า เรือนไม้นะครับผม ก็มีโต๊ะไว้ให้เรานั่งหลายโต๊ะอยู่นะครับ เปิ้นก็เปิดพัดลมให้เราเนาะครับเนาะ นี่นะครับ เห็นว่าอันเนี้ยร้านนี้นะครับ เปิ้น มีอันนี้ก็รายการมาถ่ายด้วยนะครับ นี่ครับ ก็มีรายการมีดารามานั่งถ่ายรูปด้วยเนาะครับเนาะ ก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่พอแล้วครับ อันนี้ผมก็สั่งเป็นถ้วยแบบธรรมดานะครับ ราคาห้าสิบบาทเนาะครับเนาะ นี่ก็มากันสามคนนะครับ พอดีมาอันนี้ก็พอบ่ายสอง บ่ายสองโมงปลายแล้วกันนี่ อืม ก็คนก็บ่ค่อยเยอะนะครับ นี่ครับพอลูกจิ้นเนาะครับ แก่นใบแก่นงาวครับ ผมบ่กล้าสั่งกินเลยนะครับ ต้องมากันหลายๆคนนะครับ ถึงจะกล้าสั่งกินนะครับ ร้านนี้ก็เข้ามาที่ซอยข้างวัดพระเจ้านั่งย้องนะครับ ที่อันเนี้ยใกล้ๆกับโรงเรียนพคเนาะครับเนาะ นี่นะครับ โอเคครับ อันผมขอตัวลิ้มรสก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ก่อนนะครับแต่ผมนี่สั่งเส้นเล็กนะครับ
กินขนาดนั้นเลยนะ
บ่ใช่เส้นใหญ่ครับผม
ล้าออกจากอาหารต่อ เออไม่ได้ล้างออกง่าย
มาครับ ลูกจิ้นครับ ลูกจิ้นมา
อืม พี่พอเกี๊ยวพอบอกกินน้ำก๋วยเตี๋ยวเลย พอเกี๊ยวพอจะกินก๋วยเตี๋ยว
อืม ลำบ่ลำก็ผ่อเอาเถอะครับ หมดถ้วยปออิ่ม